สวัสดีครับอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds นะครับวันนี้ก็อยู่กันกับชุดที่เราจะเปลี่ยนกันในครั้งต่อไปนะฮะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนเพิ่มอัปเกรดก็คืออาวุธนะฮะที่เรายังอยู่ใน Arkveld Low Rank นะครับหลังจากตีจบค่า Arkveld ได้แล้วไปเจอคุดคูก็ทำดาบคุดคูก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของโฟกัสหนึ่งแล้วก็มี Charge Master มาหนึ่งนะครับเป็นของที่เราใช้ได้ยาวจนอัพดาบ Arkveld เป็นขั้นที่สองได้อะฮะ ซึ่งวัตถุดิบในการอัพก็คือต้องเอาดาบเนี้ยไปล่าแอนเจนัสกับลาทารอสนะฮะเพื่อเอาพวกหนัง Guardian ครับมาอัปเกรดดาบอาร์คเวลเป็นขั้นสอง ซึ่งชุดก็ใช้ตั้งแต่คลิปที่แล้วฮะที่แนะนำไปยาวมาจนถึงตรงประมาณนี้เลยฮะ อัปเกรดดาบอาร์คเวลขั้นสองใช้พวกหนัง
Ready to work.
Guardian
Alrighty.
ระดับ high rank นะครับอัปเกรดขึ้นไปก็ใช้ดาบนี้ยาวได้อีกพอสมควร
Perfection.
ซึ่งดาบอาร์คเวลขั้นที่สองนะฮะก็จะบวกในเรื่องของโฟกัสสองเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ damage เยอะขึ้นนะครับและก็มีรูเพิ่มขึ้นมา
Fit you to a T.
ส่วนเซตที่นำเสนอในคลิปนี้ฮะก็เป็น
What are we making today?
เซตที่ เอช อาร์ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า นะครับก็คือใช้เป็นดาบอาร์คเวลหรือว่าถ้าใครแบบชอบสุ่มมีหินเยอะมันก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้เป็นอาวุธอาเชียนนะครับที่ให้เราเนี่ย ได้บิวเองโดยต้องไปหาพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับซึ่งวัตถุดิบฮะมันก็
Doesn't love a little ancient technology.
drop ได้จากมอนประเภทออร่าฮะที่มันมีออร่าขอบขอบสีม่วงๆฮะก็จะเอาพวกนี้ครับมาสร้างเป็นของระดับ rare หกนะครับแต่ถ้า rare เจ็ดเนี่ยมันจะเป็นนี่ครับสีแดงๆหน่อยไปเปิด map หาดูกันได้ฮะ หรือว่าใครเคยเจอเบาะแสครับก็สามารถเก็บข้อมูลน่ะมาเป็น Field Survey History ตรงนี้ก็ได้ครับมาเปิด quest save quest ไว้ไว้ลงทีหลังฮะก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นฮะเดี๋ยวนี้เหมือนจะแก้ไอ้ดอกไม้ไปแล้วนะครับดอกไม้ที่เอาไว้ปั๊มพวกของอาเชียนตรงนี้กับหินนะครับมันแก้ไปแล้วไม่สามารถเก็บดอกไม้ฟาร์มได้ง่ายๆอีกต่อไปครับก็ฟาร์มมอนแล้วกันนะครับประมาณนี้ฮะของแดงๆเลยครับก็จะได้เป็นของระดับ rare เจ็ดซึ่งไปสุ่มกันอีกทีนึงอ่ะ ว่าจะได้เป็นชิ้นส่วนอะไรธาตุอะไรเป็นประเภท
I'm happy to help any.
Attack หรือ Critical นะครับซึ่งก็จะต้องฟาร์มหนักอยู่คนก็เลยไปหาวิธีการฟาร์มดอกไม้แทนแล้วมันดันได้ดีกว่าเยอะเลยนะฮะตอนนี้โดนแก้ไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็
Yep. All right, let's see what we can come up with.
ไม่ทันฮะเพิ่งจะจบเนื้อเรื่องเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วก็โดนแก้ไปแล้วว่าจะเอาตั๋วไปหลอมให้ยายสักหน่อยไม่ได้ดองตั๋วไว้เลยไม่ทันเหมือนกันนะครับคนที่ทันก็มีของล้นๆนะทั้งหินทั้งตัวผาดทั้งหลายนี่ครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ถึงนี่ครับเดี๋ยวมาลองสร้างให้ดูสักอันหนึ่งครับเป็นของระดับ rare หกเลยกันก็จะเป็นของระดับเดียวกันกับอาร์คเวลขั้นที่สองนะครับซึ่งถ้าคุณแบบไม่อยากฟาร์มเยอะแยะก็ใช้อาร์คเวลขั้นสองไปสู้กับมันก็ได้เพราะว่ามี skill focus อยู่แต่ถ้ามีหินโฟกัสอยู่แล้วนะครับก็ทำเป็นอาวุธอาเชียนนี้ก็ไม่เร็วนะครับเพราะว่าได้รูถึงสามรูใส่หินเลเวลสองได้ด้วยนะครับอ่ะวิธีการสร้างฮะก็เอาธาตุเดียวกันใส่เข้าไปเนี่ยมันจะบวกธาตุเพิ่มขึ้นมานะครับจากอาวุธไม่มีธาตุกลายเป็นมีธาตุสามร้อยนะครับส่วนถ้าใส่สามอันรวมกันก็จะเป็นสามร้อยสามสิบเลยแล้วมันแบ่งแยกด้วยฮะเป็นบวก Attack หรือว่าบวก Critical นะครับถ้าใส่ Attack ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะฮะแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ สำหรับ damage
Ready to get to work?
ส่วนของระดับ rare เจ็ดครับมันก็ค่อนข้างดีกว่าแน่นอนเดี๋ยว damage มันเยอะกว่าแน่นอนแหละแต่ผมมีไม่ครบ Attack สามเนี่ยก็จะได้ Attack สอง กับ cri อีกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวว่าลองดูจะได้ damage เท่าไหร่มันก็จะได้ Critical เสริมขึ้นมานะครับจากห้าเปอร์เป็นสิบเปอร์แล้วก็เนี่ยฮะ damage เก้าหนึ่งสองนะครับเป็นธาตุน้ำแข็งสามร้อยสามสิบ damage ธาตุ
I'm ready to work.
นอกจากนี้เองครับมันยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะสุ่มแหละแต่เขาก็มี trick อยู่นะให้แบบว่าลองกดอัปเกรดไปก่อนแต่ห้าม save นะครับแล้วลองนับดูว่า orb ที่เราต้องการเนี่ยมันจะออกมาในครั้งที่เท่า ไหร่นะครับก็ลองอัปเกรดไปเรื่อยๆซึ่งถ้าใครเคยเล่นภาคก่อนๆหน้านี้ก็คงจะพอทราบวิธีการสุ่มของเกมนี้อยู่นะครับมันจะไม่ได้แบบสุ่ม
Doesn't love a little ancient technology?
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหมือนมีพล็อตตายตัวครับว่าต่อไปเราจะได้อะไรเราก็ส่งของที่ไม่ใช้ให้มันได้ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวว่าลองอัปเกรดดูนะครับว่าจะได้อะไรมาบ้าง อ่า Attack Boost ครับบวกมาเพียบเลยฮะ damage ของดาบอันนี้ฮะก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับแต่จะไม่มี skill อะไรเลยนะถ้าคุณมีหินเนี่ยคุณทำคุ้มนะครับแต่ถ้าไม่มีหินก็แนะนำไปทำ Arcwell ก็ได้ฮะมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่
What are we making today?
สำหรับอาวุธ Arcwell ขั้นสองนะครับมันก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยแต่มันจะติดลบ critical ซึ่งเราจะต้องเอาหินมาช่วยเสริมแทนนะครับกับ damage ธาตุมันก็จะน้อยกว่านะเพราะว่ามันเป็น rare หกอันนั้นมันเป็น rare เจ็ดมันก็ต่างกันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราจะได้โฟกัสมาสองถ้ามีหินโฟกัสทำอาเชียนก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีผมก็ ใช้ Arcwell นี่แหละจบตัว
Got something in mind?
Arcwell high rank ครับ ส่วนชุดฮะก็จะเป็นลาทลอสกับไอซาดาร์นะครับเป็น combo คู่กันค่อนข้างดีมากๆจะเป็นสายแบบ Agitator เข้าคู่กับ Weakness Exploit ครับ โดยเราทำแค่เสื้อกับเท้านะครับสำหรับลาทลอสฮะก็เอาเป็นของ beta นะครับมันจะได้รูหินเลเวลสองส่วนของอัลฟาเนี่ยมันจะเป็นรูหนึ่งนะครับรูเลเวลหนึ่งกับมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ฮะก็ไป beta ดีกว่าส่วนเท้าก็เช่นกันนะฮะมาที่ beta เอารูหินเลเวลสองนะครับ ส่วนอันจนาร์ครับมากันที่หัว B นะฮะหัว beta ก็จะได้ Agitator ขั้นที่สองพร้อมกับรูนะครับอัลฟาไม่มีรูนะแต่จะได้ skill เพิ่มความเสียหายได้ฮะต่อเมื่อเราติดสถานะผิดปกติครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไปเอารูใส่หินเองดีกว่า ส่วนมือกับเท้าครับจะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีฮะก็เลยไปกันที่อัลฟาฮะจะได้ Agitator กับ Maximum Might สำหรับส่วนของมือครับกับรูมีแค่รูหินเลเวลหนึ่งฮะแต่ถ้าเป็น beta มันจะได้รูหินสองมาสองรูนะครับซึ่งถ้าใครมีหินก็ไปเล่น beta ได้มาลองดูรายละเอียด skill ของ Agitator กันฮะก็คือมันจะเพิ่ม damage กับ Critical ให้ฮะเมื่อมอนตาแดงครับซึ่งทั้งเซตที่แนะนำไปฮะก็คือจะได้เลเวลสามฮะ Attack บวกมาสิบสองกับ cri เจ็ดโดยมีส่วนเอวนะครับที่จะเป็น Maximum Might ไม่ได้บวก Agitator นะครับส่วน Stamina Surge ก็จะบวกในเรื่องของการ Regen Stamina เนี่ยให้ Regen ได้เร็วมากขึ้นฮะ
Got something in mind?
แล้วก็สุดท้ายครับ Talisman ฮะถ้าอยากเปิดแผลง่ายๆฮะเอาไป combo เข้าคู่กับ Weakness ครับก็จะมีเป็น Chain Blade Charm นะครับจะได้ skill ของ Flayer มาขั้นหนึ่งหรือจะเป็น charm อันเก่าก็ได้ฮะที่เป็น Constitution นะครับสำหรับใครที่อยากเอาตัวรอดนะแต่ตรงนี้เดี๋ยวได้เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำชุดในขั้นต่อไปนะครับ โดยรวมฮะ skill ที่เราจะได้มาทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะอันนี้คือยังไม่ได้นับรวมหินนะได้โฟกัสมาสอง Agitator มาสามนะครับ Weakness สอง Maximum Might สอง Flayer มาหนึ่งจาก Talisman ครับที่เหลือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ฮะส่วน Offset ครับก็จะมี Rathalos นะครับที่ใส่สองได้ตีมีโอกาสติดไฟนะครับกับของ a g i n a t ที่จะ เพิ่ม Max Stamina ได้เล็กน้อยอ่ะมาลองดูผลงานครับจากดาบติดลบ
You know where to find me.
cri ฮะถ้า Stamina เต็มดาบก็จะมี cri เข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่ได้นับรวมพวก Weakness กับ Agitator ฮะที่อาจจะทำงานในตอนต่อสู้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองใส่หินกันดูถ้าใครไม่ทันฟาร์มดอกไม้เหมือนผมเนี่ยก็คงจะต้องตามสภาพไปก่อนนะแนะนำก็ใส่เป็นโฟกัสแหละกับ
Hey.
Critical Boost ดาบใหญ่ควรจะมีโฟกัสสามฮะซึ่งเล่นมานี่ยังไม่เคยได้โฟกัสสักเม็ดเลยจริงๆ <laughs> ผมก็เลยไปเน้นทาง cri แล้วกันนะฮะไป Critical Boost กับ Critical Eye Cri Eye ก็จะบวกในเรื่องของโอกาส Critical ฮะเพิ่มขึ้นมากับ Cri Boost ก็ Cri Damage ได้แรงมากขึ้นนะครับส่วนหินในชุดนะครับถ้าใครมี Pathbreaker หรือ Destroyer Jewel เนี่ยใส่สามเลยก็ได้นะครับก็เน้นตี path ให้แบบตีง่ายๆฮะแต่ผมมีแค่เม็ดเดียวผมมี Mighty Jewel ฮะก็ได้ Maximum Might มาเป็นสามกับเดี๋ยวผมใส่มาเป็น Path Break นะครับก็เป็น Destroyer Jewel นะฮะมีเม็ดเดียวจริงๆที่เหลือคือตามสภาพและอย่างหินสองหน้าใส่ตอนนี้ก็ Stamina Surge เอาปรับขึ้นไปก็ได้ฮะผมจะไม่ใส่ Constitution แล้วกันมันไม่มีด้วยกับหินเลเวลหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไปใส่เป็น Divine แล้วกันฮะรู้สึกไม่ค่อย stun ถ้าหลบได้ง่ายเคาน์เตอร์ได้บ่อยก็ไม่ต้องใส่ stun เลยกันใส่ Divine ฮะช่วยในเรื่องของการตายครับเวลาโดนโจมตีจะโดนลดความเสียหายไปพอสมควรเลยและนี่คือสภาพที่ผมจะไปตีอาร์คเวลนะครับชุดบวกแค่สี่นะบวกเป็นเลเวลสี่เท่านั้นฮะไม่ได้บวกเต็มกะว่าเดี๋ยวฟาร์มอาร์คเวลสักนิดหนึ่งฮะก็จะทำชุดใหม่แล้วก็ค่อยบวกทีเดียวนะครับ defense ของผมก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับไปตีอาร์คเวล high rank กัน เคยตีไปตอนจบเนื้อเรื่อง high rank ไปแล้วนะครับก็สามารถมาเปิดใน optional ได้อะสำหรับตัวนี้ฮะตัดหางได้ฮะแต่ไม่แน่ใจจะได้ตัดหรือเปล่าเพราะว่าลงคนเดียวชุดบวกไม่เต็มด้วยมันค่อนข้างที่จะบางหน่อยเนี่ยส่วนธาตุนะครับเอาธาตุอะไรไปตีก็ได้เอาธาตุมังกรที่เขาแนะนำก็พอดีนะครับเราทำดาบอาร์คเวลมาเป็นธาตุมังกรอยู่แล้วมีจุดอ่อนอยู่ที่โซ่นะครับกับหัวสามารถเบรกได้อ่ะไปจัดกัน คือถ้าเปิด Optional มาเนี่ยมันจะมายืนอยู่ใกล้ๆตรงหินตกตรงนี้พอดีนะครับเราสามารถดึงหินที่อยู่ใกล้ๆได้ฮะสองฝั่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมไป sneak นะครับเอา damage หน่อย ปั้งเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวดึงหินให้ตกลงมาฮะเราจะได้ตีฟรีกันนิดนึง อ่าจังหวะคำรามพอดีนะครับไปตีที่หัวแล้วกันฮะจะได้เบรกหัวได้ด้วยฮะ ไปครับ True Charge Slash ได้สักทีหนึ่งอะป๊าบ ป๊าบโอ้ยไม่ติดคลิฮะ <laughs> เสียดาย อุ้ยโดนฟาดซะแล้ว อาจจะไม่ได้ตัดหางนะครับรู้สึกเข้าถึงตัวยากหน่อยกับชุดผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลากมาตรงนี้ฮะดึงหินอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะติดน้องอีกงั้นเดี๋ยวใส่ผ้าคลุมฮะใส่ผ้าคลุมรอนะครับผ้าคลุมอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกขัดจังหวะฮะเวลาโดนโจมตีแต่ก็คือยังโดน damage อยู่นะครับมานี่สิ อ่าพูดมาแล้วนะครับโอเคจังหวะนี้แหละ อ่าล้มอีกครั้งหนึ่งครับเอาอันไหนดีเอาหัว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 จะตีหัวให้แตกครับ True Charge Slash โอเคฮะเฮ้ย damage ขึ้นสองอันเลยครับแล้วก็ตาแดงฮะตาแดงนี่ก็คือ Agitator ทำงานแล้วแล้วผมไม่ติดคำรามเพราะผ้าคลุมเลยสำหรับใครที่ยังไม่แม่นจังหวะฮะอันนี้มาช่วยได้ดีมากๆโอ้โหแล้วโดนเต็มๆจะตาย <laughs> เดี๋ยวฮิวฮิวฮิวน้องมาฮิวแล้วโอเคครับ เอาไปตีได้ฮะไม่กลัวคำราม สองครับและชาร์จไม่ได้ครับผมหลบมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราออฟเซตครับเคาน์เตอร์ไปฮะล้มล่วงไป โอเคครับได้แค่ Strong Wild Slash ครับ True Charge Slash ไม่ได้ฮะตีไม่ทันอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราบล็อกครับบล็อกยังไงให้เสียเลย <laughs> น่าจะโดนเต็มๆแล้วเสื้อคลุมกันไว้ให้นะฮะ True Charge Slash ได้ฮะ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยติดสถานะมังกรฮะตีเบาลงหน่อยเอานูเวอรี่แก้ได้ครับหรือว่าเดี๋ยวรอน้องมาแก้ให้ก็ได้ครับอุ้ยจะตายวะรอน้องมาฮิวไว้ได้แล้วเดี๋ยวผมกินยาก่อนเลยฮะกินยานิดนึงฮิวก็น่าจะเต็มพอดี โอเคครับหลบ skill ไปฮะ เดี๋ยวไปลองหางดูบ้างได้ได้ตีหรือเปล่า ได้ตีอยู่นิดนึงนะฮะหาง ป้าบอ๋อ debuff ยังไม่หายฮะตีเบาลงแต่จังหวะนี้ True Charge ก่อนแล้วกันฮะขอตีซัดทีนึงทีนึงฮะร้อยยี่สิบแปดครับอ่ะน้องมาล้างให้ละ ร้อยสี่สิบเก้าครับชาร์จไม่เต็มจะเข้าสู่ True Charge ครับแต่ฟาดไม่ถึงครับ โอเคครับเดี๋ยวหาจังหวะใหม่อันนี้จะตีปะเคาน์เตอร์ออฟเซตครับอ้อออไม่ได้ชักดาบออกออฟเซตไม่ทำงานต้องชักดาบออกมาก่อนนะอ่ะรอเคาน์เตอร์ฮะไม่ตีซะงั้นโอเค ทักทายไปหนึ่งครับชาร์จออกมาแล้วเดี๋ยวเราคุมสวนไม่ได้บล็อกดีกว่าครับ มาข้างหลังอีก <laughs> เละเทะเละเทะ ติดมังกรอีกแล้วครับตีเบาลงอยู่ดิ นี่ครับติดคลีนะแต่ร้อยห้าสิบแปดครับ เดี๋ยวถอยมาก่อน เออหลบมาตั้งท่าเคาน์เตอร์ ช้าไปครับโอเคฮะหลบก่อนผมลากมาตรงหินดีกว่ามันมีหินตกอยู่ตรงนี้นะ ลองล้างให้ละได้จังหวะตีฟรีผมกระโดดชาร์จครับ เรียบร้อยครับได้ขี่อ่ะเปิดแผลก่อนแล้วกันฮะ เน้นเปิดแผลเนาะก็เอา damage แค่หนึ่งเพราะเน้นตีรัวๆเปิดแผลอย่างเดียว หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยว stamina หมดแล้วเราจะตกนะครับ ตรงนี้เปิดแผลได้เต็มที่ประมาณแผลสองแผลไม่เคยถึงสามสักทีอ่ะได้หนึ่งแล้วฮะลองหัวดูได้ไหมแล้วระยะเวลาขี่จะหมดเลยครับมันแดงๆแล้วอ่ะเรียบร้อยครับตกซะก่อน โอเคฮะได้แค่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมซัดหัวเปิดเองก็ได้ หัวแตกครับได้ฮอนมาฮะ ปั๊บ ทูชาร์จสแลชครับโอเคฮะหนีไปแล้วนะฮะขออีกทีอ้าไม่ทัน <laughs> โอ้แถวนี้โล่งๆเลยไม่มีอะไรเลย และเห็นอย่างไวอะเดี๋ยวเราแหมน่าจะไป ซัดหางสักหน่อยอ่ะ อืมไม่ถึง โดนหางซัดมาแทน <laughs> เลยครับเดี๋ยวหาจังหวะเข้านะฮะ อ่าได้แล้วได้หางนิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึงกิ้งหลบมาครับกระแทกแล้วก็ซัดไม่ถึงครับแย่จังเลย โอ้ skill พื้นแล้วผมออฟเซตอยู่ <laughs> โอ้เต็มเต็ม เวอร์วังมากฮะเต็มจอเดี๋ยวลองตีโซ่ดูบ้างเขาบอกวิกเด็ดอยู่ที่โซ่ครับ กระแทกทีสะดุ้งไปถึงนู่นโอเคเลยมาฮะตั้งค่าออฟเซตครับ ไปครับโอ้เร็วไปหน่อย <laughs> ยังจับจังหวะตรงนี้ไม่ได้ฮะยังตีไม่บ่อยเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างหลังดีกว่าข้างหลังสับหางเออไม่โดนหางโดนแขนโดนแขนก็ได้โดนแขนมาอ่ะชาร์จ full charge slash ครับกระแทกไปหน่อยฮะขัดจังหวะไปนิดนึง อืมขาเต็มๆครับ debuff ยังไม่หมดฮะอีกสิบกว่าวินะฮะผมซัดต่อเลยกันฮะไม่ล้างปล่อยมันไป แล้วดันมาครับ ชาร์จไม่ได้ละ กระเด็นครับเรียบร้อย โอ้โดนหางอีก <laughs> น้องเพิ่งฮิวมาเมื่อกี้ฮะ Divine Blessing แทบไม่ทำงานเลย กว่าจะทำงานแต่ละทียากเย็นอ่ะได้จังหวะตีหางฮะตีหางไม่ถึงอีกไปฮะ True Charge Slash ต้องโดนสักทีฮะปั๊บ ได้ทีเดียวจริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวฮิวก่อนอุ้ยมีของเล่นมีของเล่น ผมเจอของเล่นละนี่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 ของเล่นของเล่นแมลงเนี่ยแมลงแมลงช็อตก็เดี๋ยวอาร์คเวลมาตรงนี้ฮะมาโดนแมลงก็จะช็อตเรียบร้อยเลยนะฮะ โอเคครับได้จังหวะฮะเอาหัวแล้วกันฮะใกล้ๆเดี๋ยวไม่ทันขอ True Charge Slash สักทีนึงฮะไม่ทันจริงๆด้วยฮะตื่นแล้วครับไปหนึ่ง โอ้โหไม่ทันครับดอกสุดท้ายไม่ทัน บล็อกครับ Power Clash ทำงานฮะโอเคจังหวะนี้ได้ True Charge Slash เต็มๆสักทีฮะไปครับ ไปเฮ้ยเต็มมั้ยเนี่ย ไม่เต็มโหปล่อยเร็วไปหน่อยปิดแผลไม่ได้ครับหนีไปก่อนฮะผมจะปิดแผลหน่อยเผื่อได้จังหวะตีฟรีออกไม่ถึงอีก กระแทกไม่ถึงอีก คืนครับดันสวนฮะ โอเคกิ้งเข้าไปใกล้ๆครับ หนึ่งทีโอเคเปิดออฟเซตดีกว่าออฟเซตฮะ ไม่โดนแน่นอนอ่ะได้แค่ตีครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาหางเลย หมุนตัว tackle ไปครับฟาดไปอีกทีนึงฮะหลบมาก่อนบล็อกก่อนดีกว่าจังหวะไม่ดีมีน้องวางกับดักให้ฮะ แล้วอาร์คเวลตีน้องจังหวะนี้ตีหางดีกว่าฮะตี หางครับ ทางครับ ได้เลยสวยเลยไปฮะ True Charge Slash ครับ เต็มเต็มครับปิดแผลเรียบร้อยฮะนอนอยู่ว่าได้อีกสัก combo อีกไหม สองครับแล้วก็เข้าสู่ True Charge ครับไม่น่าจะทันหนึ่ง เอ้ยโอเคได้อยู่แต่ก็แลกไปไม่ทำงานเลยจริงๆครับดีวาย <laughs> จะตายแล้วเนี่ยดีวายเอ้ยอ่ะกินยายาฟรีฮะ อ้าวช็อตเลยจังหวะนี้ได้ True Charge สักทีฮะ True Charge Slash ครับเอาหัวแล้วกันฮะหัวดีกว่าไป ไปโอ้ได้สามร้อยสิบเอ็ดฮะ ไม่โดนเต็มๆ อืมก่อนไป หมดแล้วครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แค่นี้เองอ่ะกระโดดครับ ชาร์จตีอีกที ยังไงยังไงกระแทกไปก่อน โดนไปแบบไม่ชาร์จร้อยห้าสิบห้าฮะอ่ะโอเคจังหวะนี้ออฟเซตครับรอมานานแล้วแต่ไม่กิ้งไม่ล้มนะครับเราได้เฉยๆเราได้ True Charge Slash ฟรีฮะ แล้วฟาดมาเดี๋ยวบล็อกก่อนเอาตีไม่โดนเฉยตีไม่ฟาดเลยแล้วกันนะเขายังเหลืออีกหนึ่งครับเอาเข่าไหมเข่าไหม ไปครับ True Charge Slash หนึ่ง โอ้ยไม่ถึงฮะครั้งที่สองน่าเสียดายแล้วโดนสวนกลับมากลิ้งเลย สู้กันยันหว่างฮะเดี๋ยวไปหางดีกว่าถ้ามีโอกาสพยายามจะตัดอยู่กันแต่เหมือนจะไม่เหมือนจะไม่แล้วงั้นเดี๋ยวบล็อกฮะบล็อกเอากดช้าไปหน่อย <laughs> เต็มเต็มดีวายไม่ทำงานเหมือนเดิมฮะใส่มาเหมือนไม่ใส่ เดี๋ยวกินยาก่อนครับเอาหางเอาหางเอาหางไปตีน้องอยู่นะ ไป หางไม่ได้แล้วตีโซ่ฮะ โซ่แล้วกันจุดอ่อนอยู่ที่โซ่ฮะอ่ะ ฟาดหนึ่งโอ้ไม่สองครับ ผมไม่ไหวกับ debuff แล้วมันลด damage อะเดี๋ยวกินนูวารี่แก้เองก็ได้ฮะจะรอน้องมาน้องก็แบบมี cooldown ฮะแก้ไม่ทันใจอะฟะเอ้า สายดูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายดูดเอ่อ ดูดไปด้วยเหรอ อุ้ยจังหวะนี้ผมว่าจังหวะนี้ควรตีจังหวะนี้ควรตีว่ะจังหวะนี้ ควรตีนะครับเอาล่วงไปแล้ว มาสู้กันห้องนี้ก็ได้นะ ลงมาเปล่า ทำไมรู้สึกเหมือนลงมาคนเดียว เอาไม่มาเหรอฮะ ไม่มาฮะถ้าบาลาฮาร่ามันจะมานะต้องวิ่งไปหาครับแย่เลยโห นู่นครับตัวทำทรายดูดฮะบาลาฮาร่าขึ้นมาแล้ว ซัดกันไหมฮะ ซัดไหม ไม่ซัดวิ่งหนีกันซะอย่างนั้นหรือซัดกันเสร็จแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันผมไปแล้วดีกว่า มาตาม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 มา โอ้สู้ตรงนี้ก็ดีนะครับมีที่ฮิวฟรีเยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรากระโดด ฟาดเข้าไป เข้าสู่ครับแล้วไปทูชาร์จสแลชเอ้ามีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มาจริงวะ มาซัดตรงนี้กันจริงๆโอเคผมถอยก่อนไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน เอาซัดกันเสร็จแล้วเลยโอ้บาลาฮาร่าไม่ได้ทำอะไรเลยฮะทำแค่ไซดูด อ่ะ ฟาดไปฮะหนึ่งทีแปดสิบแปด อือหือ ออฟเซตไหม offset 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 ทำเคาน์เตอร์ไปฮะดึงฟาด หมุนแล้วก็หลบนะฮะ ชาร์จต่อไม่ได้ฮะตัวนี้จังหวะสามตีไม่ทันมาไหมพุ่งมาไหมผมออฟเซตล้อไม่ใช่ครับไม่ถึงด้วยท่าไม่ดีแล้วเก็บดาบกระโดดดีกว่า <laughs> โอเคฮะไปสักทีสักที ขอสักทีขอสักที แล้วกลับไปตีน้องครับโอเคเดี๋ยวเราหาจังหวะไปข้างหลังไม่ทันเลยฮะโดนปัดมาซะก่อนครับลุกขึ้นมาอืมตีคืนไปทีหนึ่งครับ Wound Destroy ไป สองครับ full charge ไม่ได้แล้วแหละไม่ได้กระแทกไปฮะตัวไปไหนแล้วก่อนโอ้หันมาก็เจอโซ่เลย <laughs> โอเคกินยากินยาโอ้ติดตันด้วยติดตันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ารอดครับ เอ้าเขาไม่ตีเขาไม่ตีโอเคได้จังหวะกินยานะกินยาเอ้ามีคนมาฮิวให้ดีเลยไปครับอ้อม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  โซ่ โซ่ก่อนเลย โซ่ฮะ และ two charge slash ครับ หางและหมุนมาโดนคอพอดีฮะ Wound Destroy พอดีเลยไม่ได้ใช้ท่าโฟกัสปิด wound เลยนะฮะ ออฟเซตพืดไปฮะไม่ได้เคาน์เตอร์ยังไงต่อ กิ้งมาข้างล่างเลยฮะ ตีแมวนะตีแมวครับอ่ะขอตีโซ่ทีอ้อไม่ทัน อ่าโอเคได้จังหวะฮะได้จังหวะตีแล้วสไลด์ไงสไลด์ก็กระโดดตีไปเลยครับ โอ้โหคำราม Agitator ทำงานนะครับ ถอยก่อนฮะอ่าโอเคหลบมาพอดีครับไม่โดนขอหางแล้วกันหางหางอยู่ใกล้ไกลหางทีไม่เคยจะได้หางแล้วฮะขอตีหางหน่อยครับไม่โดนครับโดนแขนซะอย่างนั้นหางไม่ถึงอีกโอ้ตายโอ้นี่ไงหาง <laughs> เรียบร้อยนะฮะใช้ pot ยิงฮะอันนี้ pot drop จากบอสมาฮะ drop จากตัวมันนี่แหละโอ้ เอาเรื่องอยู่นะฮะโดนหลายดอกเลย อ่ะมีคนฮิวให้จังหวะสวยไปแล้วโดน pot ทีหนีเลยไอ้ล้มสักทีหนึ่งฮะ two charge slash two charge โอ้โห จะตายเลยครับ อันนี้คือจับได้แล้วนะฮะน่าจะไปนอนเดี๋ยวผมไปตัดหางตอนเขานอนดีกว่า หัวหางอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราใช้ True Charge และตัดนะฮะ ก็เอาจังหวะสุดท้ายฮะ ดาบสุดท้ายอะที่มันแรงที่สุดฮะ เข้าไป อืม เรียบร้อยครับ ได้หางแล้ว ผมจับเลยฮะ ขี้เกียจตีแล้ว ไป จับครับ วาง trap ฮะ shock trap ครับ shock trap shock trap ก่อน shock trap โอ้ ไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวลากมาดิ ลากมาดิ ลากมาดิ มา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  เรียบร้อยฮะ จบเลยครับ นี่คือเซตลาทลอสกับแอชนาครับที่บวกไม่เต็มนะ บวกมาแค่สี่ ก็พอจะเล่นได้อะเล่นจบในเรื่องได้อยู่ แต่มันจะเจ็บหน่อยครับ นี่ใส่หินดีวายมาไม่ได้ทำงานสักเท่าไหร่เลยฮะ ใส่หินอื่นอาจจะดีกว่า ใส่ defense มาซะเลยก็ได้นะ <laughs> ถ้ามีหิน defense เยอะฮะ
Good boy.
โอ้ไม่มี gem อะไรกับเขาเลยนะครับ แต่ก็ชุดที่เราจะทำในเซตต่อไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เหมือนว่าจะใช้แค่เสื้อ ซึ่งส่วนประกอบที่เราหาน่าจะเป็นปีกมัน อ่ะ ประมาณนี้ฮะสำหรับเซตอาจนากับลาทลอสครับสามารถทำแล้วก็ใช้ยาวไปตีอาร์คเวลได้จนจบเนื้อเรื่องได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกทีตอนพวกออร่าม่วงของตัวเอเปกอะฮะ เดี๋ยวมาทำคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้ฮะ ไว้เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ